นะบัดนี้เป็นเวลาฟังธรรมเป็นเวลาปฏิบัติธรรมเป็นเวลาสู้กับกิเลสมารสังขารมารที่เราโช้มันยังไม่ได้นั้นให้ได้ใช้ชนะมารกิเลสสังขารมาร ได้แก่จิตปรุงจิตแต่งสังขารมานจิตปรุงแต่งนี้ยากที่คนเราจะเอาชนะได้มันปรงแต่งคิดนึกอะไรต่อมิอะไรคิดใจเราไม่ตั้งมันให้ดีย่อมหวั่นไหวไปตามที่มันปรุงแต่งขึ้นมา สังขารมานสังขารแปลว,ว่าปรุงว่าแตกไม่สงบระงับปรุงโน้นแต่งนี่อยู่ตลอดเวลาเมื่อมาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปเชื่อไปหลงกิเลสมานมานคือกิเลส กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะก็เป็นมารตัวสำคัญแต่ละอย่างละอย่างเละาว่าผู้ปฏิบัติภาวนายังข้ามมารเหล่านี้ไม่ได้ก็ตกโยให้มารเหล่านี้ ทำจิตทำใจของตัวเองให้วันไว้สันสะทือนเป็นทุกข์เป็นร้อนโยในกิเลสราคะโทสะโมหะเวลามันทำให้เดือดร้อนวุ่นวายจนถึงทุกโทมนัดรับแข่นแน่นใจร้องไห้น้ำตาไหลบนเพลอลํำไรลสิ่งเหล่านี้เมื่อมันมีอยู่ในจิตใจของผู้ใด ผู้นั้นมันมีความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะมันเกิดขึ้นในจิตมันทำจิตใจของคนเราให้เศร้ามองคุณหมวด้วยเหตุเนพระพุทธเจ้าท่านจึงให้นั่งขัดสมาธิแอเพชรทำใจของตนให้องค์อาจกลาหาน ไม่ยอมแพ้ต่อ <c oughs> สังขารมานกิเลสมานพยามารเสนามานบริวานมานทั้งหลายแหละคำว่ามานมานไม่ใช่ผู้ดีวิเศษมันเป็นผู้คอยฆ่าคอยทำลายจิตใจของผู้ปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จะบำเพ็ญบารมีอันใดเจ้าสังขารมานพยายามานนี้มันต้องลัดทางแหละจะทำบุญให้ทานมันก็สละความตนีเหนียวแน่นไม่ได้คือมานทางนั้นจะรักษาศีล ก็มีมารเบียดเบียนในเวลารักษาสิตก็เพราะจิตไม่ตั้งมัน่นจิตหวั่นไหวจิตเ,เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ตลอดเวลามันจึงใายแพ้ต่อมารี่เลสพระพุทธเจา้าพระอริยเจ้าทั้งหลายเมื่อก่อนท่านยังไม่รู้หรือว่ารู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน ก็พ่ายแพ้ต่อมานกิเลสเหล่านี้อยู่พระพุทธเทจ้าดูเวลาทันที่จะเอาชนะมานกิเลสภาวนาแบบไหนเวลาใดมันก็พ่ายแพ้กับมานกิเลสที่จะไม่พ่ายแพ้ใดคือพระองค์ตั้งใจแน่วแน่ เอาตายสู้ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะไม่ใส่ง่ายง่ายแย่ว่าระวางความเป็นกับความตายโซกันกุงนะถ้าไม่ได้ตรัสรูลพระองค์ก็นั่งตายแต่มันแห้งเหมือนกบยางกบตายกบยาง คือพระองค์ไม่หวั่นไหวอีกแล้วไม่ตามหลังพยามารไม่ให้พยามารมาหลอกลวงตาหูจมูกเดือนของพระองค์อีกต่อไปพระองค์ตั้งสัจจะอธิษฐานใจลงไปว่าถ้าไม่ได้ตรัสสู้หรือตัดกิเลสละกิเลสล,ล,ลาคะโทสาโมหะไม่เสร็จสิ้นลงไป จะไม่ลกจะไม่ไปแสวงหาบินธบาทมาเลี่ยงโลกธรรมนามธรรมอันนี้ท่านจะปล่อยทิ้งให้มันตายอยู่นะเราทุกคนก็ให้มีจิตใจอันแน่วแน่เด็ดขาดถ้าไม่เด็ดขาดมันก็มาหลอกลวงอยู่นั่นแหละตั้งใจให้มัน พุทธอทุกลมหายใจนึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจอันมละภัยคือความตายนี้ประมาทไม่ได้ไม่ว่าจะโยที่ไหนในป่าในเขาก็หลวงที่สององค์ไปปูกเขานาะก็คือความตาย เขามาบอกข่าวว่าพวกเราทั้งหลายที่อยู่ถ้ำป่าปาองนี่ทุกคนไม่ว่าหญิงชายเอ็นเนใครก็ต้องตายนะมันมาบอกข่าวอย่างนั้นยาได้ประมาทว่าเรายังเด็กยังนุมอยู่ไม่ตายเมื่อเวลามันมาถึงเข้าไม่ได้เลือกหน้าและไม่ได้ยกเว้น ไม่ยกเว้นเป็นพิเศษพระพุทธเจ้ายังดับขันเข้าสู่นารุภาพระอระหันตากินาศจบพรมาจาร,รย์แล้วยังดับขันเข้าสู่นารุภาอุบาศกอุบาสิกาศรัทธาผู้ธนุบำลงพระพุทธศาสนาในสมัยครั้งพุทธกาล ยังดับขันเข้าสู่นาหรือผ่านไปแม่เราทุกคนผู้ได้ยินได้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ให้นึกเตือนใจของตนให้ได้ว่าหนีไม่พ้นจะลบไปทางไหนลบมาให้แก่ก็ไม่ได้จะว่าเราไม่แก่ไม่ได้มันแก่ไปทุก ชั่วโมงนาทีวินาทีแก่ไปทุกวันทุกเดือนทุกปีไม่ได้โยเฉยเฉยความแก่มันไม่ได้อยู่เฉยมันแก่จะลาเรื่อยไปอันความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มีอยู่ตลอดเวลาแต่เราตามไม่เห็นเท่านั้น พญาโลคาคอยจะบันทอนชีวิตของแต่และบุคคลนั้นมีเต็มตัวเต็มกายเต็มใจอยู่มารณะภัยคือความตายนั้นท่านเปรียบเหมือนอย่างว่าพิษสาาดฆ่าคนพิษผิดกฎหมายเงื่อมือขึ้นไปสุดแล้วดาบยังเหลือแต่ฟันลงมาเท่านั้น อันความตายนั้นจองละเลิกโดให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองว่าเมื่อฟันลงมาเมื่อใดก็พอขาดตายเมื่อนั้นยังจะมาทำเล่นอยู่ได้หรือยกจิตใจขึ้นมาตั้งใจให้มั่นอยาได้หวันไหว เจ็บมันจะเจ็บไปถึงไหนก็แค่ตายนั่นแหละอยู่เดีสบายอยู่ไปถึงไหนก็แค่ตายเด็กก็ไปแค่ตายหนุ่มก็ไปแค่ตายหญิงก็ไปแค่ตายทายก็ไปแค่ตายแกชลาแล้วไม่ตายไม่ได้เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใดจะเอา ย้อนให้คนอื่นก็ไม่ได้ให้ผู้อื่นช่วยก็ไม่ได้ช่วยได้นิด,น,ดน่อยน่อๆพาไปโรงพยาบาลเท่านั้นถ้ามันจะเอาจริงๆโรงพยาบาลก็ไม่มีท่าสู้นายหมอแพทย์ก็ยังตาย ภาษาอะไรเราไม่ได้เป็นนายแพทย์นายหมอหมอยังตายได้ต้องภาวนาให้มันพ้นจากความตายตายนี้พ้นได้มีทางพ้นไปได้อยู่ที่ละกิเลสล้างกิเลสในหัวใจให้หมดสิน้น ล้างจนไม่มีความโกรธความขัดเคืองในหวัวใจที่ไม่พอใจทั้งหมดนะก็ไม่มีคือว่าท่านล้างออกไปท่านละละก็ว่าได้ล้างก็ว่าได้ทิ้งก็ว่าได้ไม่โกรธให้ใครไม่โลภอยากได้ของใครไม่พยาบาทอาฆาตจองเวนใคร หวังให้แก่ทุกทุกคนทุกตัวสัตว์มีความสุขความสบายตามหน้าที่ของตนของตนอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและก,กันเจดใจของผู้ภาวนาสงบตั้งมัน่นคำว่าเมตตา คือจิตใจตั้งมั่นอยู่ในใจนั่นเ,เป็นเมตตาอย่างสูงจิตใจมุ่งหวังให้มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนก็ตามให้เขามีความสุขความสบายทั่วหน้ากันมีจิตเจตนาเพ่งเล็งอยู่ในจิตใจนี้ กิเลสกองไหนที่มันยังทำจิตใจของตัวเองให้เศร้าหมองขุนโมกรีบตัดรีบละออกไปมันเลิกไม่ได้ละไม่ได้ก็เลิกถึงความตายตายแล้วมันเอาไปได้ที่ไหนมีใครเวลาก่อนจะตายก็ขนลำเลียงสมบัติในโลกนี้ไปก่อน เวลาตายแล้วจะได้ไปกินไปใช้ในโลกนามีที่ไหนไม่มีเจตมันหลงต่างหากยึดว่าตัวโกของโกตัวเราของเราตัวข้าของข้าชื่อนี้นามนี้เป็นของเราเป็นตัวเราเนี่คือว่าจิตมันหลงเจตไม่รู้แจ้ง ว่าตัวจะต้องตายหรือคนทั้งหลายจะต้องตายใครจะว่าดุรายปลายสียให้ก็ให้มองเห็นว่าเขาก็ต้องตายเราคือตัวเรากายจิตของเหล่านี้ก็ต้องตายจากกันไป เราจะมากโกรธมาโลภมาหลงมายึดหน้าถือตายึดอะไรต่อมีอะไรไปทำไมปล่อยวางให้มันหมดสิน้นจนกิเลสลาคะไม่มีในจิตในตัวบุคคลผู้นั้นกิเลสโทสะไม่มีในตัวในใจบุคคลผู้นั้นกิเลสโมหะไม่มีในจิตในใจในตัวบุคคลผู้นั้น ถ้ามันยังมีอยู่มันก็เป็นไฟหมอหนัดล,ลกเผาหัวใจคือเป็นคนเกียดข้านภาวนาหลงไหลโยแค่ความสุขความสบายนิดๆหน่อยๆเลิกละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตไม่หมดสิ้นมันก็มาทุกมาร้อนอย่างนี้ <c oughs> พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทาั้งหลายท่านภาวนาละกิเลสไม่รู้ว่าอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดละให้มันหมดสิ้นก็แล้วกันมันสิ้นไปจะไปหาผู้อื่นมารับรองพระพุทธเจ้ามารับรองไม่ได้สิ้นไม่สิน้นตัวตัวเองต้องรู้ในใจตัวเอง มันหมดมันสิ้นมันก็ไม่มีความโกรธอยู่ในใจไม่มีความร้อนเรื่องความโกรธอยู่ในใจความรักก็ไม่มีความชังก็ไม่มีการอิจฉาตาร้อนแก่มนุษย์เนื้อสัตว์ทั้งหลายก็ไม่มีไม่มีไม่ใส่คำพูดมันเป็นที่จิตใจเลิกละกิเลสตัณหาในใจของตัวเองทุกๆุกคนคำพูด พูดได้เขียนได้อะไรได้แต่ว่าถ้ากิเลสในใจการบำเพ็ญภาวนาในใจไม่เต็มที่เต็มฐานไม่ภาวนาให้มันเต็มที่แล้วมันก็ติดอยู่นั่นลละไฟไหม้หัวใจลาคกินาไฟไหม้หัวใจใครไปหลงไปเยิดไปถือนั่นแหละจะได้ทุก เวลาตายทัดภาคจากกันหล่ะร้องไห้น้ำตาไหลบนเพื่ำไหลไปตามภาษาของคนขี้เกียจภาวนาคนไม่ละกิเลสแคนั้นเราต้องเตรียมตัวละกิเลสตั้งแต่วินาทีเดียวนี้เป็นต้นไปมันจะสินสส้นสุดไม่สิ้นสุดเป็นเรื่องของความเพียน ของผู้ปฏิบัตินั้นไม่ใช่คำพูดมันเป็นความเพียรพระพุทธเจา้าพระองค์จึงทรงตัดไว,ว้ว่าวิริเยนะทุกขมัดเจติบุคคลจะล่วงทุกไปได้เพราะความเพียรเมื่อมีความเพียรความหมั่นความขยันขันแข็งไม่ทอแท้ออนแอในหัวใจมันเต็มที่เมื่อใดมันก็ พ้นทุกได้พ้นทุกพ้นภยัยพ้นอันตรายต่างๆนานามันเป็นเรื่องจิตพ้นไม่ใช่คำพูดพ้นไม่ใช่ตัวหนังสือพ้นโเมนกิเลสขี้อวดมันหยาบพ้นเป็นการปารบความเพียรกิเมกิเลสมารสังขารลมาน กิเลสนั่นแหละละพุทธิ้าท่านฆ่าท่านทำลายด้วยความเพียรความหมั่นความขยันด้วยความไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจท่านเลิกได้ท่านละได้ท่านตัดได้จึงสอนพวกเราทั้งหลายว่าอย่าหลงไปตามกิเลส จงบำเพ็ญการเลิกการละอยู่ในใจของตัวเองให้ได้ตลอดเวลาสิ่งใดมันล่วงไปแล้วก็ไม่เก็บเอามาคิดให้เป็นทุกข์เป็นร้อนอีกสิ่งใดที่ยังไม่ถึงก็ไม่เอามาคิดมานึกให้มันเป็นทุกข์เป็นร้อนที่มันร้อนเพราะกิเลสมันมีอยู่ในใจ ้ากิเลสภาวนาทำความเพียรเอาจนหมดกิเลสกิเลสรลคะก็หมดไปกิเลสโทสะโมหะก็หมดไปสิ้นไปแม่ร่างกายจะอยู่ในโลกใจก็มีอยู่ในโลกพูดจาปาาใสยอยู่ในโลกแต่ว่าจิตใจท่านไม่ทุกข์ไม่รอนใครจะว่าอย่างไรไม่ว่าอย่างไร ิตใจท่านก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนตามบุคคลสบายท่านก็ไม่หลงไม่สบายท่านก็ไม่หลงอันความไม่สบายและสบายมันเป็นธรรมดาของโลกโลกนี้ท่านวาโลกกระทำแปดประการมีความสบายกายสบายใจ แล้วก็มีความไม่สบายกายไม่สบายใจคือมีสุขมีทุกข์อยู่อย่างนี้เองมีสรรเสริญก็ต้องมีติเตียนนิน,นทาเป็นธรรมดาของโลกอย่างนี้มีลาบเสื่อมลาบได้มันเป็นธรรมดาอย่างนี้มียอดเสื่อมยศ ถอดยศมันมีเป็นธรรมดาอย่างนี้เจ็ดผู้รู้ผู้ภาวานาไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่เล่งภาวานาให้มันหลดุดมันพ้นไปเสียทีมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายแล้วจะไม่ให้มันตายท่าเดียวได้อย่างไรไม่ได้ เกิดแล้วมันก็ตั้งอยู่มันก็ดับไปเกิดแล้วมันต้องตายไม่ตายวันนี้วันหน้ามันตายไม่ตายเดือนนี้เดือนหน้ามันตายไม่ตายปีนี้ปีต,ต่อต่อไปมันตายได้ให้รู้ไว้ให้เข้าใจไว้แล้วจิตใจยาได้มัวเมาหลงไหลไปกับกิเลสกามวัตถุกรรม มาหลงล่องให้หัวเลาะอยู่นี่ไม่มีที่สิ้นสุดก้อนทุกกองทุกเต็มตัวทุกคนจงภาวนาดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาไม่ใช่คนอื่นจะมาทำให้ปฏิบัติให้ไม่มีตัวเองแหละปฏิบัติตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนตนทำบาปตนก็ได้ลุกได้รับทุกข์เองตนทำบุญบุญก็ได้ให้ความสุขแก่บุคคลผู้นั้นบุญบาปเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนใครทำบาปบาปย่อมให้ผลใครทำบุญกุศลบุญกุศลย่อมตามให้ผล แต่ว่าบางอย่างบางประการมันไม่ทันกับใจกิเลสมนุษย์ก็เลยเข้าใจว่าทำบุญก็ไม่เห็นผลแต่ว่าบาปนั้นไม่ได้ทำก็ได้เห็นผลเพื่อจิตมันไม่พอใจในบาปแล้วก็พอใจในบุญแต่เวลาทำบุญมันมีเวลาทำน้อยเวลาทำบาปนั้นมันเยอะแยะ เวลามันให้ผลไม่ชอบบาปชอบบุญไปได้ยังไงมันโยที่ตัวเองกระทำทางนั้นไม่มีใครทำให้เมืม่อผู้ปฏิบัติมารู้ได้เข้าใจอย่างนี้ท่านจึงไม่ถอยความเพียนใครไม่ทำพระพุทธเจ้าก็ทำ พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ทําบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเมื่อยังอยู่ในขั้นใดขั้นหนึ่งท่านก็ทําไปตามหน้าที่จนเต็มกำลังความสามารถอาจหารผลที่สุดมันก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางได้ คนทุกถึงนิพพานของพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายฉะนั้นเราท่านทั้งหลายยังมีชีวิตลมหายใจอยู่จงตั้งโยในความไม่ประมาทก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังสแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศชนนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลคโคนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิคายุโกภวะอะพิวาธานาสีริสนิจยังบุตธ,ธาปัจายิโนจตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุข,ขังภาลัง